พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายนะครับควายใหญ่ควายงามพี่น้องเฮาแล้วก็อนาคตนะครับควายยักษ์เลยพี่น้องครับมื้อนี้ เปิดบ่หลายพี่น้องครับพ่อให้พี่น้อง ผู้ใดหาควายนะครับที่พัฒนาแล้วไปพัฒนาต่อพี่น้องครับนี่เลยเพิ่นสิเปิดจักโตนะครับรายละเอียดสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
แพร่จ้า
ที่อยู่ครับ
บ้านโค้งหมากไม้ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จากรายการเฮามื้อเนี่ย
สองรายการค่ะ
สองรายการเฉียนๆเนาะ
ค่ะ สายประกวดค่ะ
เฉียนๆเด้อพี่น้องเด้อสองรายการนะครับแต่ว่าสิท้ายแล้วคือบ่รู้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่า
แสงกับบ่มีดอกมือนี่
แสงก็บ่มีมืดก็มืดพี่น้องเฮาเบิ่งฟ้าเลยมืดตึ๊บเลยพี่น้องครับโอ้ เอาเบอร์โทรไปต่อครับ
เบอร์โทร065
065
045
045
0837ค่ะ
0837เป็นทางเบอร์โทรโอ้เป็นเบอร์โทรเนาะ
ค่ะ ID Line Mazda 102ค่ะ
ID Line นะครับ
MAZDA 102
มาด้าเด้อพี่น้องเด้อรถมาด้าเฮานี่เนาะ
ค่ะ
มาด้านะครับ102พี่น้อง
เฟซกับเหมือนฝันฟาร์มค่ะ
เหมือนฝันฟาร์มเด้อเฟซบุ๊กเพิ่นเดี๋ยวผมหาทางที่มันมีแสงเข่าจังน้อยก่อนพี่น้องเฮานะครับ เอาไปจังซี่บ่เนี่ยไปทางนี้บ่เนี่ย
คึม
คือมิลีมืดตึ๊บเลยป๊าดตัวคันที่ใส่แสงเข้าไปอีกมันกับควายมันสิสีเพี้ยนพี่น้องเฮา เอาจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเอารายละเอียดตัวแรกมาเลย
ตัวนี้เป็น สาวท้องแรกค่ะ
สาวท้องแรก
ค่ะฟันน้ำนมค่ะ
ฟันน้ำนมนะครับเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง150ค่ะ
150นะครับพี่น้องเฮา ฟันน้ำนมแล้วก็ท้องแรกพร้อมติเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยอายุเพิ่นเท่าไหร่นี่เหรอ
2 ปีครึ่งค่ะ
2 ปีครึ่งพี่น้องครับสาวฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ท้องแรก
ค่ะ
ท้องกับผู้ใดหนอ
ท้องกับเก่าเจริญค่ะ
ท้องกับก้าวเจริญนะครับเพิ่นเป็นลูกผู้ใดเฮาหูจักบ่ครับ
ลูกยกมงคลค่ะ
ป๊าดตัวสายใบยกเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้พี่น้องเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้หนางามตัวนี้ไหม
แม่นค่ะ
ป๊าดหนังหนาตึ๊บเลยพี่น้องครับบุญนะเบิ้งหน้าเอิกเพิ่นนะครับ ย้อนๆเลยพี่น้องเฮาโทษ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 ลูกสาวหยกมงคล
ค่ะ
ฟันน้ำนมนะครับอายุ2 ปีครึ่งนะครับ ท้องกับเก่าเจริญเนาะ
ค่ะ
โทษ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  แข้งใหญ่ขาใหญ่นะครับต้นตัวลำชิงหนาตึ๊บพี่น้องเฮาพวกนะแล้วที่เด็ดเพิ่นคือเขาเปิดเนาะ
ค่ะ
เขาเปิดกว้างนะครับโอ้เหลือกัด
แม่นค่ะ
เบิ่งชิงดีครับเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หนาตึ๊บเลยท้ายนี่153 54ได้ไปนี่เหรอ
สิบ่ได้แต่อายถ่ายยกสูงค่ะอยู่แม่
ท้ายยกสูงเนาะ
ค่ะ
เบิ่งชิงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คึมๆมืดๆพี่น้องครับ จักบาทแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงตัวเนี้ย
180,000 บาทค่ะ
180,000 บาทนะครับราคาห้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีงบเท่าไหร่นะครับ มีทุนเท่าไหร่ ให้ทั่วมาเลยพี่น้องเฮานะครับถ้าเถื่อพี่น้องเพิ่นมีควายน้อยที่บ่ทันพัฒนานี่แบบว่าเพิ่นอยากเลี้ยงควายใหญ่แต่ว่าเงินบ่พอจังซี่เฮาแลกเปลี่ยนได้บ่
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ได้ค่ะ
จังโทรมาคุยกันเนาะ
ค่ะ
เอา180,000 บาทครับ ควายสาวฟันน้ำนมนะครับลูกสาวยกมงคลพี่น้องเฮาแล้วก็ท้องกับเก่าเจริญนะครับตอนนี้เพิ่นสูง150แล้วพี่น้องครับป๊าดโถหนาไหมหนางามคักเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน่อย เอาเขียวว่าทันห้างเลยตัวนี้
ว่าสิ บ่ไอ้น้ำนมอยู่ค่ะ
อุ
แน่นๆ
้
ใหญ่ย้อนหญ้ากับฟางค่ะหัวอาหารเอาให้บ่เหลียวมึงเลยค่ะ
ย โทษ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 
บ่ดมเลย
ป๊าดพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กินฟางคาบละก้อนค่ะ
โอ
ก้อนหนึ่งเลยตัวเดียว้นี่ เกิดจากแม่สูง 150
จูง กันจูงยาวๆไปหาน้องเพิ่นนั่นนี่ จูงยาวๆไปหาน้องเพิ่นเลย
แม่สูง150ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้หนาเติบเลยเอาจูงยาวเลยจูงยาวเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งทายยัง
ว่าสิ คันบ่ได้ง่ายค่ายก็ ว่าสิปั้นประกวดแทนนี่เก่าแล้วนี่
ตัวนี้สิเอาเลี้ยงคู่กับ นางเก่าเฮาเนาะ
ค่ะ
นี่เลยพี่น้องเฮานะครับ
น้อง เพชรเหมือนฝันค่ะ
นี่นะครับ เอาฝนตกฝนลิ้นแล้ว180,000 บาท
ค่ะ
ลูกสาวหยกมงคลสูง150ฟันน้ำนม
ค่ะ
ท้องกับเก้าเจริญเนาะ
ค่ะ
นี่เลยพี่น้องครับ โอ้ตำนี้บ่มี
บอค่ะ
ส่งฟรีให้ได้บ่ทั่วประเทศเฮาเนี่ย
ได้ค่ะ
ส่งฟรีให้ทั่วประเทศได้เนาะ
ค่ะ
ไปเบิ่งตัวผู้เฮา ฝนตกแล้ว
<laughs> ใส่ละอัน
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องเฮาป๊อดขาบักยางไงนะครับสูงเจินเทินเลยลูกไผ่ตัวนี้
ลูกชายเพชรสยามค่ะ
ลูกชายเพชรสยามนะครับอายุ
11 เดือนกว่าค่ะ
11 เดือนกว่า
ไม่ได้ถึงปีค่ะ
เฮาว่าปีก็ได้เนาะ
ค่ะ
ว่า11 เดือนกว่านะครับสิเข่าขวบนะครับสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สูง142ค่ะ
ปาดตัวคุ้ยสิเข่าขวบสูง142แล้วพี่น้องเฮา ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้ว
ท่ามกลาง
สูง142นะครับ1 ปีเปิดจักบาทลูกไส้เพชรสยามเนี่ย
79,000 บาทค่ะ
79,000 บาทโอ้ยกันเป็นตะกี้พี่น้องเฮา250,000ญาติกันเด้อแบบนี้เด้อ เงาดีเนาะ
ค่ะ
ไล่ดีแล้วก็สันหลังเพียงพี่น้องเฮาพ่นท้ายเพิ่น บู๊ยเอาตกกระทายคือเก่าพี่น้องเฮาขอเบิ่งหน้าเพิ่นได้บ่เนี่ย
ค่ะรอค่ะ
โอ้หนาคมแห้งนะครับทางเขาเปิดกว้างเลยนะครับ ผู้น่ะเอาผู้ใดอยากได้นะครับมีศักดิ์เป็นหลานลุงเพชรเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ลูกชายเพชรสยามนะครับอายุเฮาว่าปีหนึ่งเลยก็ได้เนาะ
แม่น
นะครับ11 เดือนกว่าๆสูง142นะครับ ผู้น่ะ70,000เท่าไรก่อน
79,000 บาทค่ะ
79,000พี่น้องครับโอ้ย
เกิดจากแม่สูง153ค่ะ
เกิดจากแม่ 153บักหลาเอ้ยเกิดว่าท่านราคาคุ้ยเงินล้านได้เนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่จีเฮาคือสรรหาคักแต่เนาะ
ค่ะ
ซื้อ200,000 300,000ก็บ่ได้ซ้ำนี่เด้เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้วันนี้พี่น้องเฮาเป็นตะเจ็บเป็นตะเลียงแห้งนะครับเบิ่งเนี่ย เอาลูกชายเพชรสยามเด้อพี่น้องเด้อ11 เดือนกว่านะครับสูง142แล้วพี่น้องเฮานะครับ นี่เลย 79,000 บาท
ค่ะ
ราคาห้อง
ค่ะ
โอ้ตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะ
นานนะเป็นไดพี่น้องเฮานะครับ
สีใส่กล่อง
เอา ยางมาใส่คู่กันเบิ่งกันนะจุงมาใส่คู่กันตำนี้บ่มีเนาะ
บ่ค่ะ
ส่งฟรีให้ไกลปานไหนตัวนี้
ภาคอีสานค่ะ
ภาคอีสานเนาะ
ค่ะ
ป๊าดแข้งขาไหมพี่น้องเฮานะครับคนละสายเลยคู่เนี่ย ถ้าเอาไปเลี้ยงคู่กันเนี่ยพี่น้องครับผู้ใดตั้งคอกไม่ตั้งฟาร์มไม่ผมอยากให้เอาชุดนี้นะครับเบิ่งได้เพียง เปิดไงเลยพี่น้องเฮาขาบักย่างไงนะครับทั้งสองตัวเลยพี่น้องครับผม ภาพบ่งามเด้อพี่น้องเด้อสวยบ่สวยปานใดนะครับแต่ว่าเน้นมาชมตัวจริงนะครับได้ความใหญ่ความยักษ์ของตัวผู้นะครับได้ความหนานะครับหน้าตาทั้งสวยทั้งหล่อพี่น้องเฮา โอ้โถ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  โอ้โถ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 งามอีหลีพี่น้องครับอยากมีแสงเด้อคือสิครับ คันยกคู่นี่รถได้หลายป่ะเนี่ย
ได้อยู่ค่ะ
โอ้อาจจะขายตัวใดน้อมเอา <laughs> เงินคือบ่มีแต่ว่า
โตคักๆมาค่ะมื้อนี้สาย
โอ้ที่เด็ดเลยพี่น้องเฮานะครับเอาชุ่มฉ่ำพี่น้องเฮานะครับทั้งฝนตกทั้งไทยมีแต่ตัวดีๆพี่น้องเฮานะครับนี่เลยอีกรอบเนี่ยเบอร์โทร
เบอร์โทร065
065
045 0837ค่ะ
045 0837เบอร์ไลน์
มาด้า102ค่ะ
ID ไลน์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาด้า102นะครับ ติดต่อมาได้เลยพี่น้องด่วนๆเลยตัวผู้ยะซาเด้อตัวผู้
เอาไปปั้นเดินสนามค่ะ
ป๊าดแน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮานะครับ โอ้อยากให้พี่น้องเบิ่งโดนๆเด้แต่ว่าฝนตกพี่น้องเฮาไปเฮา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับด้วยดีเสมอมาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ